อาป้าเคาะทำไมคะ
นั่นสิเคาะทำไมอ่ะ เราเคยสวัสดีครับ โอ ซี มิวสิค นะครับ เราเคยถามตัวเองไหมว่าเราเคาะทำไมเวลาเรามาร้านกีตาร์เรามาเคาะ เพื่ออะไร นะครับเพื่อเคาะแล้วอ่ะ เรารู้เหรอว่ากีตาร์ตัวนี้เสียงดีกว่าตัวนี้หรือว่าเคาะแล้ว อ๋อตัวนี้เสียงดีกว่าตัวนี้ มันไม่มีการเคาะเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์ในการในการฟังเสียงเลยนะครับจริงๆแล้วการเคาะเนี่ยของเราเนี่ย เราเคาะกันเนี่ยเราก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราเคาะเนี่ย เราฟังรู้จริงไหมนะครับเราฟังรู้จริงไหมว่าเคาะแล้วเนี่ยเสียงกีตาร์ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ หรือ เราเคาะกันไปอย่างนั้นแหละเคาะโดยไม่มีเหตุผล เคาะโดยเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์อย่างหนึ่งที่เจออะไรก็เคาะ นะครับเดินไปเจอกองก็ตีเดินไปเจออะไรก็เคาะอะไรเงี้ย นะครับ และการเคาะเนี่ยนะครับเคาะด้วยหลังมือโดยใช้ใช้ใช้หลังมือใช้ใช้เคาะแบบนี้อย่างเงี้ยก็ยังพอทำใจได้ แต่บางคนเนี่ยเคาะโดยใช้เล็บเจาะไปข้างหน้าเคาะเคาะเคาะอย่างนี้เลย ซึ่งอันเนี้ยยิ่งเป็นการทำร้ายกีตาร์หนักเข้าไปอีก โดยการเพราะว่าเล็บที่เจาะลงไปเนี่ยมันจะไปเจาะที่ผิวเลกเกอร์และผิวไม้มันจะเป็นรอยเล็บคุณที่เจาะเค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 าะไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการเคาะกีตาร์ไม่ได้เกิดผลอะไรกับกับการกับการซื้ออะไรมากมาย นะครับ ไม่จำเป็นอย่าไปเคาะเพราะมันจะเป็นการทำร้ายกีตาร์เขา อย่าเคาะเลยอ่ะดีที่สุดเอาอย่างนี้ดีกว่าครับเพราะว่ากีตาร์เขาเขาก็แขวนเขาเขาเขาก็แขวนขายถ้าคุณไปเคาะจนมันเป็นรอยหมดเนี่ยมันก็จะดูไม่ดีด้วยแล้วก็กีตาร์เขาก็จะเสียด้วยนะ ส่วนการเคาะ มันมีเหตุผลของมันนะครับ ที่เคาะเนี่ยคือคือการเคาะเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะ ไปใกล้ๆค่ะ การเคาะเนี่ยผมจะบอกให้ นะครับที่เขาเคาะเนี่ยมันเป็นกระบวนการผลิตนะครับที่เราไปเห็นเห็นตามอ่าไม่ว่าจะเป็นคลิป YouTube หรือตามอะไรเนี่ยที่เขาเคาะกันเนี่ย นะครับ มันเป็นกระบวนการผลิตเมื่อการผลิตเนี่ย พวกในในในส่วนของด้านด้านในกีตาร์มันจะมีโครงเขาจะเป็นโครงไม้ซึ่งยึดติดกับแผ่นหน้าตัวนี้การที่เขาเคาะเนี่ยเขาเคาะที่โครงไม้ครับ เพื่อดูว่ามันสนิทหรือเปล่า มันสนิทกับแผ่นหน้าไหมแล้วเขาไม่ได้เคาะแรงเขาเคาะเพื่อให้รู้เฉยๆว่าเนี่ยโครงไม้ตัวเนี้ยมันสนิทดีหรือเปล่า สนิทกันดีป่ะถ้าเสียงถ้ามันไม่สนิท ในกรณีไม้ไม่สนิทไม้สองแผ่นไม่สนิทมันห่างกันเวลาเราเคาะไปเนี่ยมันจะมีเสียงแตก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 คือเหมือนไม้ตีกันแต่ถ้าไม้มันสนิทดีอย่างเงี้ย นี่คือไม้มันสนิทดีตามที่โครงคือเคาะแล้วมันยังติดมันยังติดกับโครงแค่นั้นเองครับเขาเคาะในตามขอบเนี่ย นี่ครับนี่คือเรื่องจริงๆที่เขาเคาะกันคือเขาเคาะตามขอบตามโครงไม้ว่าโอเคสนิทไว้เขาไม่ได้เคาะหาว่ากีตาร์นี้เสียงดีไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเข้าใจกันใหม่นะครับเข้าใจหลักการตรงนี้กันใหม่อย่าไปเคาะเล่นนะครับหนึ่งอย่าเคาะเล่นสองก็คือถ้าเคาะควรจะเคาะให้รู้ว่าเราจะเคาะยังไงและเคาะตรงไหน เคาะที่โครงไม้เคาะเบาๆดูแค่ว่ามันสนิทไหมแค่นั้นเอง กีตาร์ทุกตัวจะมีโครงไม้ด้านในนะครับมาต่อไปอ่านะครับถ้าเราเห็นดีๆเห็นนะกีตาร์ทุกตัวนะครับจะมีโครงไม้ด้านในเห็นนะผมจะส่องให้ดู นะครับ เนี่ยที่เขาเคาะกันเนี่ยทั้งหน้าและหลังเนี่ยคือเขาเคาะเพื่อจะเช็คไม้ตัวนี้นะครับแต่ว่าจริงๆด้านหน้าตรงนี้มันก็มีนะครับแต่ผมขี้เกียจกลับกล้องแล้วให้ดูตรงนี้กันมันจะง่ายๆดีเขาเคาะดูว่าไม้ตัวนี้กับไม้แผ่นนะครับแผ่นที่ยึดติดเนี่ย มันติดกันดีหรือเปล่า แค่นั้นเองครับที่เขาเคาะดูว่ามันสนิทไหมถ้ามันไม่สนิทเนี่ยมันก็เหมือนกับ เดี๋ยวผมอาเปรียบเทียบให้ฟังให้ดูง่ายๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตพอชกล้องแป๊บนึงนะครับ อ่ะครับอันนี้สมมุติว่าอันนี้เป็นไม้แผ่นไม้หน้านะครับ เนี่ยมันจะติดกับโครงแบบนี้ นะครับมันจะติดอยู่แค่นี้เอง ในกรณีที่เขาเคาะคือเมื่อไม้มันสนิทกัน เคาะมันก็จะสนิทแต่ในเมื่อกรณีที่มันไม่ติดกับโครงเวลาเราเคาะไปก็ดัง นะ ก็คือไม้มันตีกับโครงนี่เองเห็นไหมก็มันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดกรณีที่มันติดสนิท เราเคาะไปเดี๋ยวเราก็แบบมันก็จะไม่ได้ดังแต่ถ้ากรณีมันไม่ติดแค่มันลอยอยู่เวลาเคาะไปนะมันก็จะคือไม้มันก็กระทบกับโครงนั่นแหละ นะครับแค่เหตุผลแค่นี้เองที่เขาเคาะดูนะครับไม่ได้เขาไม่ได้เคาะหาว่าเสียงมันดีเสียงไม่ดีนะครับแล้วมันเป็นกระบวนการของการผลิตกีตาร์ตอนนั้นที่เขาเคาะหากันนะครับแต่ถามว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปซื้อกีตาร์ใหม่ๆตามร้านเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยร้านก็จะ อ่าโรงงานเขาก็จะค่อนข้างผลิตมาค่อนข้างที่ผมเจอนะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหายังไม่เคยเจอว่าหลุดหลุดมาจากโรงงานว่าเออไม้มันหลุดออกมาเองเลยอะไรเงี้ยยังไม่เจอนะยกเว้นกีตาร์เก่าค้างสต็อก นะครับบางตัวเนี่ยมันค้างสต็อกนานๆเนี่ย อันเนี้ยอาจจะเจออาจจะเจอนะครับแต่ในส่วนที่ไม่ได้ค้างสต็อกอะพวกมาใหม่ๆหรือว่าออกจากโรงงานใหม่ๆเนี่ยผมยังไม่เจอนะครับโดยเฉพาะกีตาร์ที่มีเกรดแล้วเนี่ยยิ่งยิ่งไม่เห็นใหญ่เลยนะครับถ้าเป็นกีตาร์ถูกๆอาจจะมีให้เห็น นะครับโอเคฝากไว้แล้วกันนะครับเคาะกันทำไมทีนี้รู้กันหรือยังครับว่าเคาะกันทำไม นะครับปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวเองกันดีกว่านะครับอย่าไปเคาะกีตาร์เล่นนะครับขอบคุณครับ